ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเพิ่มน้ำอีกสองถังนะครับ
ครูแดน เลิกทำทีมเต้นไร้สาระนี่เถอะ โอ้ว่ามันมีแต่มั่วสุมกันไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไร
ก็มีประโยชน์นะครับโก ก็เด็กๆได้ทำตามความฝัน ได้ทุ่มเทได้พยายาม แล้วก็ได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันด้วย
ครู
ครับ
ครูรู้ไหมว่านางจิ๊ดริดมันเป็นกระเทย เป็นพวกชอบโกหก มีหน้ามาหลอกอ้วเป็นผู้หญิง
หืม จิลลี่เขาเขาบอกโกเหรอครับว่าเขาเป็นผู้หญิง
แต่มันทำให้อ้วเข้าใจว่ามันเป็นผู้หญิง
อ๋อ แต่ถึงยังไงจิลลิตเขาก็ยังเป็นจิลลิตเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
มันจะเหมือนเดิมได้ยังไงก็มันเป็นกระเทย ครูไม่เข้าใจอ้วหรอก
โกครับ ผมว่านะครับ ถ้าเราลองมองเข้าไปในข้างใน มองให้ทะลุเข้าไปถึงร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นผม เป็นโฟกัส เป็นตะวัน เป็นนาย เป็นเค เป็นเฟ เป็นจิลลิต หรือแม้กระทั่งเป็นโก เราก็จะเห็นหัวใจ หัวใจที่เหมือนกับเด็กตัวเล็กๆซ่อนอยู่ เด็กที่กำลังรอให้ใครสักคน มารัก แล้วก็มายอมรับในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆ โอ้ อันนี้ค่าน้ำนะครับ ฝากด้วยนะครับ